แกก็ดูแลไปสิ เพื่อตอบแทนที่แม่ฉันเก็บแกมาเลี้ยงไง
นี่ แม่คุณป่วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็พักอยู่กับผมให้สบายใจก่อนนะ
ได้ยินหมดแล้วใช่ไหม เก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ เพราะว่าฉันอะเป็นเจ้าของแล้ว
ม่อนมาเอาของ คุณแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะ ไปเอาข้าวมาให้ก่อนนะ ข้าวมาแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
ยังไม่อยากกินข้าวเลยลูกกินน้ำสักนิดได้ไหม
ได้ค่ะ ไหวไหมคะแม่
ขอบใจนะลูกนะเวลาแม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็มีแต่หนูม่อนอะมาดูแลแม่ใกล้ชิด ดูแลแม่เหมือนลูกแท้ๆของแม่เลย แม่ก็รักหนูม่อนเหมือนลูกแท้ๆนะลูกนะ หนูม่อนจำไว้นะลูก
ถ้าไม่มีคุณแม่ ม่อนก็ไม่รู้เป็นขอทานที่ไหนก็ไม่รู้อะค่ะ แต่ม่อนยินดีนะคะม่อนเต็มใจ ที่จะตอบแทนพระคุณแม่ พี่อิงฟ้าคะ นั่นพี่จะไปไหนอะคะ
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน แล้วฉันบอกแกหลายรอบแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เรียกฉันว่าพี่ แกกับฉันอะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันสักหน่อย
อิงฟ้าทำไมหนูพูดอย่างนั้นกับน้องล่ะลูก ยังไงหนูก็เป็นพี่น้องกันนะแม่ก็เลี้ยงมาคู่กันทุกอย่างเลย
ก็บอกแล้วไงคะว่าไม่ใช่ ยิมมอนเนี่ยมันก็เป็นแค่เด็กที่คุณแม่เก็บมาเลี้ยง ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับหนูเลยสักนิดเลยค่ะ
อ้าว แล้วนั่นลูกอ่ะจะขนเสื้อผ้าไปไหนแล้วลูก
คุณแม่คะก็ช่วงเนี้ยแม่ป่วยอ่อนๆแอดๆหนูไม่อยากอยู่ร่วมกับคนป่วยหรอกนะหนูอยู่ด้วยอ่ะหนูก็ป่วยตามพอดี หนูว่าจะย้ายไปอยู่กับคุณออฟแฟนหนูอะค่ะที่คอนโด
นี่ อิงฟ้าจะย้ายไปอยู่กับแฟนเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วแม่จะอยู่กับใครล่ะหนูไม่คิดเป็นห่วงแม่เลยเหรอลูก
ก็อยู่กับเยมอนลูกรักของแม่ไปสิคะ นี่เธอ ดูแลแม่ฉันดีๆด้วยล่ะคอยหาข้าวหายาให้แม่ฉันกินให้สมกับบุญคุณที่แม่ฉันเก็บเธอมาเลี้ยงด้วยล่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณแม่ไม่สบายนะคะแทนที่พี่จะช่วยดูแลคุณแม่ให้แม่มีกำลังใจ
หุบปาก ไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน หนูไปแล้วนะคะแม่ เชิญอยู่กับลูกแม่
เชิญครับ เชิญด้านในก่อนนะอิงฟ้า
อืม คอนโดคุณออฟก็สวยนะคะแต่ว่าเล็กไปหน่อยนึง
ห้องเนี้ยเป็นห้องของเรานะ เป็นไงอิงฟ้าพอจะอยู่ได้ไหมจ๊ะ
ก็พอได้ค่ะ ขอแค่มีคุณออฟอยู่ด้วยอยู่ด้วยได้หมดแหละค่ะดีกว่าอยู่บ้านตั้งเยอะ
อืมทำไมล่ะ บ้านอิงฟ้าเนี่ยออกจะรวย
ก็คุณแม่อะค่ะ ป่วยนู่นป่วยนี่บ่อยๆไม่อยากอยู่ด้วยหรอกอยู่บ้านมันอยู่โรงพยาบาลเสียบรรยากาศหมด
เดี๋ยวนะ นี่ แม่คุณป่วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็พักอยู่กับผมให้สบายใจก่อนนะ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราไปเยี่ยมแม่คุณกัน
ไม่เอาอะค่ะไม่ไปเยี่ยมหรอก ให้เยมอนอะลูกเลี้ยงคุณแม่ดูแลคุณแม่ไปแล้วกัน
แต่ว่าคุณเป็นลูกแท้ๆคนเดียวไม่ใช่เหรออิงฟ้า
ก็ใช่อะค่ะ
แล้วคุณจะให้ลูกเลี้ยงเนี่ยไปดูแลคุณแม่คุณได้ยังไง
ทำไมเหรอคะ
คุณไม่กลัวหรือยังไง ถ้าวันหนึ่งแม่คุณเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณแม่คุณเนี่ยจะยกบ้านแล้วก็สมบัติทั้งหมดอะให้กับยายลูกเลี้ยงนั่น
ถ้ายกให้เยมอนนะอิงไม่ยอมหรอกค่ะ
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจสิคะ
คุณนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้นะ
ได้ค่ะ ขอน้ำแร่นะคะ
โอ้โห บ้านคุณนี่สวยจริงๆเลยนะเนี่ย
ออกค่ะ อิงว่าเราเยี่ยมแม่เสร็จแล้วอะเราไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้ากันดีไหมคะ ฉันอยากได้ชุดใหม่ๆอะค่ะ
ได้สิครับ แต่ว่าเงินเดือนผมยังไม่ออกนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตผมเนี่ย เต็มทุกใบเลยครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นละค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ฉันมีเงินเยอะและอีกอย่างอะแม่ก็ป่วยอยู่ด้วย คงไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันอะจะซื้อชุดหล่อๆให้คุณด้วย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอนาฬิกาสวยๆหรูๆหนึ่งเรือนนะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่คุณอิงฟ้ามาเยี่ยมแม่เหรอคะ
นี่มันบ้านฉัน ฉันจะมาตอนไหนก็ได้ อ๋อแล้วแม่อยู่ไหน
แม่ป่วยค่ะนอนอยู่โรงพยาบาล ม่อนมาเอาของจะไปเฝ้าคุณแม่ค่ะ พี่อิงฟ้าก็ไปเยี่ยมแม่บ้างนะคะแม่คิดถึงพี่อิงมาก
นี่ยายม่อน แกก็ดูแลไปสิ เพื่อตอบแทนที่แม่ฉันเก็บแกมาเลี้ยงไง ส่วนฉันอะว่างตอนไหนฉันก็ไปเองเลย
แต่ว่าพี่อิงฟ้าคะ
จะมาแตะเตออะไรอีกอ๋อแล้วเนี่ยบัตรเครดิตแม่ฉันเอาไปใช้นะ ไปกันค่ะ
แต่น้ำมันบัตรของคุณแม่นะคะพี่อิง
กินหนมไหมคะ อ้าว
อืมอร่อยจัง
อุ้ยไส้ช็อกโกแลตด้วยเอาอีกไหม
คำหนึ่งก็ละ อืม
อ่านอะไรอยู่ล่ะคะ
หนังสือทำนายอะจ้ะ
ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
พี่อิงเหรอคะพี่อิงใช่ไหม
นี่ ยายม่อนโทรมามีอะไร
คือพี่อิงคะแม่ไม่สบายมากพี่อิงรีบกลับมานะคะ
ฉันไม่กลับแกก็ดูไปเลยสิ
แต่วันนี้ทนายจะมาเปิดพินัยกรรมนะคะคุณแม่อยากแบ่งสมบัติให้เราตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
ฮะ อะไรนะ แบ่งสมบัติเหรอ ฮัลโหล โอ๊ยจะรีบวางไว้ทำไมนี่ยังคุยไม่รู้เรื่องเลย
แบ่งสมบัตินั้นเหรอ ไม่ได้นะอิงฟ้าคุณต้องรีบไปตอนนี้เลยนะ สมบัติเนี่ยต้องเป็นของคุณคนเดียวเพราะถ้าคุณชักช้าเนี่ยยายลูกเลี้ยงเนี่ยจะฮุบสมบัติไปทั้งหมด ไป
งั้นก็รีบไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวรอคุณอิงฟ้าก่อนนะคะคุณทนาย
ได้ครับ
สวัสดีค่ะคุณทนายเป็นไงบ้างคะ วันนี้คุณแม่ใจยกมรดกให้ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่คุณเมวดีมาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ท่านนอนอยู่ ถ้ามากันครบแล้วงั้นผมขอเริ่มอ่านพินัยกรรมเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่นางม่อน แกออกไปสินี่มันเรื่องของคนในครอบครัวคนนอกอย่างเธอไม่ควรจะมาจุนจ้านเรื่องนี้นะ
ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณออฟก็เป็นคนนอกเหมือนกันทำไมอยู่ได้
ทำไมฉันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นว่าที่ผัวของอิงฟ้า แล้วก็จะเป็นผู้ร่วมมรดกของเมียฉันด้วยทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ฟัง เธอต่างหากอ่ะเป็นแค่ลูกเลี้ยงที่เก็บมาเลี้ยงไปไป ออกไปรอข้างนอกไป
เดี๋ยวก่อนครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมดนี่แหละครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มอ่านพินัยกรรมเลยนะครับ ดิฉันนางเมวดีขอทำพินัยกรรมฉบับนี้ด้วยสติสัมปชัญญะทุกประการ ดิฉันขอยกบริษัทเครื่องเพชรบ้านอีก2หลัง รวมกับที่ดิน 1,200 ไร่ให้กับลูกสาวดิฉันครอบครองแต่เพียงผู้เดียว
บอกแล้วคุณได้คนเดียว
ว่าแล้วว่าคุณแม่ต้องรักฉัน ก็ฉันเป็นลูกแท้ๆของแม่นี่นะ ส่วนเธออะเยมอน ได้ยินหมดแล้วใช่ไหม รู้แล้วอะก็เก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ไปซะ เพราะว่าฉันอะเป็นเจ้าของแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับ คือผมยังอ่านไม่จบครับ คือผมต้องเปิดดูนะฮะเพราะผมยังอ่านไม่จบ ดิฉันขอยกให้กับลูกสาวที่ดูแลดิฉันเป็นอย่างดี นั่นก็คือหนูม่อน ลูกเลี้ยงของดิฉันค่ะ
ฮะ นี่มันอะไรกัน คุณแม่จะมายกทุกอย่างให้ยังม่อนได้ไง ฉันต่างหากที่เป็นลูกแท้ๆของคุณแม่
ลูกแท้ๆเหรอ ลูกแท้ๆที่ไม่เคยดูแลแม่ตัวเองเนี่ยนะ แม้กระทั่งตอนที่แม่ไม่สบาย ถามแม่กินข้าวสักคำก็ยังไม่มี ก็สมควรแล้วล่ะค่ะ
นี่แกว่าฉันเหรอน้องม่อน
เชิญคุณออกไปจากบ้านของฉันได้แล้วค่ะ คุณแม่ยกบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้ว แล้วก็อย่ากลับมานะคะ เชิญคุณไปอยู่กับผัวของคุณตามสบายเลยค่ะ
ออฟค่ะ ออฟช่วยฉันด้วยนะคะออฟ
โอ้ยอิงฟ้า ผมจะช่วยอะไรคุณได้ล่ะ คุณน่ะโง่เอง แค่ที่คุณน่ะจะมาดูแลแม่ของคุณ แต่คุณกลับให้เด็ก ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย มาชุบมือเปิดสมบัติไป ต่อไปเนี้ย คุณกับผมเนี่ยเลิกกันนะ
ไม่นะคะออฟ ไม่นะ
พ่อแล้วอย่าลืม คุณอย่ากลับไปที่คอนโดผมเด็ดขาด แล้วกระเป๋าเสื้อผ้าคุณเนี่ย ผมจะให้คุณน่ะขนไปทิ้งให้หมด
ไม่นะคะออฟ
ปล่อย
ออฟค่ะ
เป็นยังไงล่ะอิงฟ้าลูกรักของแม่ ผัวของหนูอะที่ว่ารักหนูนักรักหนูหนาตอนเนี้ยไม่มีสมบัติพระสถานติดตัวแม้แต่แดงเดียวเนี่ยยังรักหนูอยู่หรือเปล่าลูก ตาสว่างสักทีนะลูกนะ
นี่แม่วางแผนทั้งหมดเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าแม่ไม่ทำอย่างนี้ อิงฟ้าจะตาสว่างไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราดูแล้วว่าผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ได้รักคุณอิงฟ้าจริงๆ
แม่คะหนูขอโทษนะคะแม่ หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว แม่ยกโทษให้หนูนะคะ
ไม่เป็นไรนะอิงฟ้าลูกแม่
หนูขอโทษค่ะแม่
เรายังเริ่มต้นใหม่กันได้อีก
แม่ยกโทษให้หนูนะคะ ต่อไปนี้หนูจะดูแลแม่ให้ดีเลยค่ะ
ชีวิตยังเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะลูก เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกนะ
พี่ขอโทษนะ ยกโทษให้นะ
ขอบคุณมากนะคุณทนาย
ครับผม